สวัสดีครับ ผมนายวิวัฒน์จันโอภาสนายอำเภอลี้ประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้ครับ ในส่วนของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้นั้น ก็ได้มีการส่งเสริมการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับอำเภออย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ การพยายามที่จะหาสมาชิกเข้ามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นในแต่ละปีก็จะมีสมาชิกหรือว่ามี บุคคลที่เข้าเกณฑ์ตามคุณสมบัติเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือว่าให้ครอบคลุมจำนวนสตรีที่มีคุณสมบัติในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เพราะ ส่วนหนึ่งนั้นก็จะเป็นการให้ความช่วยเหลือ กลุ่มสตรีให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายส่วนหนึ่ง ส่วนที่2ก็จะเป็นการเสริมสร้างหรือว่าพัฒนาศักยภาพของสตรี ในระดับพื้นที่อำเภอได้มากยิ่งขึ้น ครับผมในคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้นอกจากจะมีหน้าที่ในเรื่องของการพิจารณาโครงการหรือว่ากลั่นกรองโครงการก่อนที่จะให้คณะอนุกรรมการระดับจังหวัดนั้นพิจารณาอนุมัติแล้ว ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการติดตาม หนี้หรือว่าติดตามในเรื่องของเงินที่ให้ทางกลุ่มสตรีนั้นได้กู้ยืมไปว่า จะสามารถที่จะชำระ ได้ตามกำหนดหรือไม่ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานโครงการที่เสนอผ่านคณะอนุกรรมการระดับอำเภอไปแล้วนั้นมีปัญหาอย่างไรบ้าง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นก็มีการให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในรูปแบบของเงินทุนหมุนเวียนแล้วก็เงินอุดหนุน โดยเฉพาะในเรื่องของเงินอุดหนุนนั้นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาศักยภาพ เพราะถือว่าเป็นเงินทุนที่ให้เปล่ากับกลุ่มสตรีไปดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดประโยชน์ หรือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพของสตรีและกลุ่มสตรีในพื้นที่ ในเรื่องของการพัฒนากระบวนการขยายผล ในการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับพื้นที่นั้นโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทางอำเภอลี้จะดำเนินการนั้นก็คือการจัดทำ Mobile Women Fund Advisor นั่นก็คือในเรื่องของการออกบูธแสดงผลงานแสดงกิจกรรมหรือว่าแสดงนิทรรศการของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ รวมทั้งการให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอด้วยครับนอกจากในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ส่งเสริม บทบาทของกองทุนพัฒนาสตรีแล้ว เราก็ยังได้จัดทำโครงการคือโครงการทำได้ให้รางวัล ซึ่งก็จะเป็นการ เรียกว่าเป็นแรงจูงใจนะครับให้รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ นอกจากจะเป็นการชื่นชมกับกลุ่มสตรีที่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดเวลาแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มสตรีอื่น ที่กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไป ใบประกาศเกียรติคุณดังกล่าวเนี่ยก็ยังสามารถใช้เป็นใบการันตีที่จะ ก่อหนี้หรือว่าที่จะขอรับเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในโครงการต่อๆไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทับทิมขอสุภา ตำแหน่งนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัล
วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสวรัตน์เดชมากนะคะ เป็นผู้ช่วยเลขานุการของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้ค่ะ ในส่วนของสำนักงานเลขานุการนะคะ ก็จะมีมุมสำหรับ เป็นเอกสารให้ความรู้นะคะ ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แล้วก็เป็นเอกสารให้ความรู้เกี่ยวกับงานของพัฒนาชุมชนนะคะ เพื่อที่สำหรับผู้มาใช้บริการนะคะ จะสามารถ หยิบอ่านหรือว่าศึกษาหาความรู้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสมุดลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มาติดต่อราชการนะคะ ให้ผู้ใช้บริการนะคะ มาลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทราบว่าเขามาติดต่อเรื่องอะไรบ้างค่ะ แล้วก็จะ มีใบสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ก็คืออำนวยความสะดวกให้สำหรับ ผู้ที่สนใจอะค่ะ สามารถ มาลงทะเบียนที่สำนักเลขานุการได้เลยค่ะ ในส่วนของเอกสารนะคะสำนักงานเลขานุการนะคะ ก็จะมีตู้สำหรับใส่เอกสารของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ ในตู้ก็จะมีแฟ้มนะคะ ที่แยกระหว่างสัญญาเงินกู้นะคะ หนังสือราชการแล้วก็จะเป็นพวกเอกสารเบิกจ่ายอะค่ะ แล้วก็จะแยกเป็นปีนะคะ เพื่อที่ ให้เจ้าหน้าที่อะค่ะสามารถค้นหาได้ง่าย แล้วก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วอะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางสำนักเลขานุการนะคะ ก็ยังมีการเก็บรวบรวมเอกสารนะคะ ในรูปแบบของ Google Drive ค่ะ เพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ สามารถนำข้อมูลไปใช้ได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
เจ้า สวัสดีเจ้า จื่อนางสาวยานินรัตนากาวิน เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาทรายนะเจ้า
เจ้า ชนิดศิริชัยเลิศธนันท์นะเจ้า เป็นหัวหน้าขับเคลื่อน บทบาทสตรีตำบลดงดำเจ้า นี้ที่พี่มานะเจ้าก็อยากจะมาปรึกษานะเจ้าเรื่องการเขียนโครงการนะเจ้า ทั้งเงินอุดหนุนแล้วก็เงินทุนหมุนเวียนเนาะแล้วก็จะได้ลวดขอแบบฟอร์มนะเจ้าเอาไปให้สมาชิกเปิ้นได้เขียนได้อย่างกันนะเจ้า
เป็นยังไงบ้างคะมาใช้บริการสำนักงานเลขาของเรา แล้วมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
เจ้าทุกครั้งที่เข้ามาใช้บริการของสำนักเลขานะเจ้า คือน้องๆจะให้บริการดีมากนะเจ้า เวลามาติดต่อบ่เข้าใจอย่างเนี้ยก็คือน้องก็จะให้คำปรึกษาได้ตลอดนะเจ้า
เจ้ามาติดต่องานที่สำนักเลขาทุกครั้งก็จะได้รับความสะดวกสบายนะคะบ่ว่าจะ อยากจะรู้ข้อมูลอย่างเนาะน้องเปิ้นก็จะค้นหาให้ได้อย่างรวดเร็วนะเจ้า แล้วก็ห้องทำงานก็สะอาดสะอ้านจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแอร์ก็เย็นสบายดีเจ้า
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะคะ ที่มาใช้บริการสำนักงานเลขาของเรา หาก มีอะไรให้เราช่วยเหลือ เราก็พร้อมที่จะให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ